ครับจุด เอฟ ซี Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอ สอง ประเด็นใหญ่ครับเรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ตกเป็นข่าวว่าโอ้โหกำลังจะเอาเออร์ลิง บรอสฮาแลนด์กับแจ็คกรีลิชครับเป็น สอง ผู้เล่นหน้าใหม่ในซัมเมอร์นี้นะครับโดยที่เข้ามาทดแทนผู้เล่นตัวเก่าๆ
ข่าวนี้มันทำให้พรีเมียร์ลีกสะเทือนจริงๆนะครับแล้วก็ประเด็นของเอเวอร์ตันครับเอเวอร์ตันล่าสุดตกเป็นข่าวว่าให้ความสนใจจริงๆจังๆกับคาลิดูคูลิบาลีกองหลังตัวเก๋าของทางนาโปลีนะครับนี่คือหนึ่งในนักเตะที่เอเวอร์ตันกำลังจะล่าตัวในซัมเมอร์นี้นะครับเป็นแผนงานและก็โปรเจกต์ของคาร์โล อันเชลอตติครับและคลิปนี้เราจะมาส่อง Dream Team ของเอเวอร์ตันสำหรับฤดูกาลถัดไปก็แล้วกันฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยใครไม่เคยกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องทางนี้ยังไงรบกวนกันด้วยนะครับที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ เรื่องแรกครับเรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหลังจากที่เซร์คิโอ อาเกโรกุนครับกองหน้าอาร์เจนตินกับแมนซิตี้นะครับประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะหันหลังให้แก่กันโดยที่เอลกุลจะย้ายออกจากทีมหลังจากที่อยู่กับทีมมานานมากสิบปีนะครับซัมเมอร์นี้เขาย้ายทีมทันทีเพราะว่าทั้งซิตี้และเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้มีการคุยกันก่อนที่บอกกับเอลกุลในการซ้อมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาบอกว่าเขาจะไม่ได้รับการต่อสัญญาครับถ้าหากว่าเขาต่อเราไม่ได้การันตีในการลงเล่นให้กับคุณเพราะว่าตอนนี้แมนซิตี้ก้าวหน้าไปเยอะมากครับโดยที่ไม่ได้ต้องการเอลกุลอีกต่อไปนั่นคือการพูดคุยแบบลูกผู้ชายตัวต่อตัวชัดเจนไม่ต้องมีอะไรอ้อมค้อมครับเอลกุลก็ยอมรับในสถานะของตัวเองและเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะไป แต่จะเลือกใครนั้นเดี๋ยวขออาศัยเวลาอีกสัก สองถึงสาม เดือนตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะครับส่วนประเด็นที่จะนำเข้ามาทดแทนเอลกุลเนี่ย หลายสื่อของทั้งอังกฤษ ทั้งยุโรปทั้งทั่วโลกบอกว่าถ้าไม่ใช่เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ก็ต้องเป็นโรเมลู ลูกากูใช่ครับอันนี้ชัดเจนมากครับล่าสุดนะครับเจมส์ดักเกอร์นะครับซึ่งเป็นนักข่าวน้ำดีของทาง The Telegraph และยังมี Talk Sport และอีกหลายสื่อนะครับรายงานข่าวเลย และเป็นในทิศทางเดียวกันนะครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้วางเป้าหมายอันดับหนึ่งแล้ว หลังจากที่ทางบอร์ดบริหารทางเป๊ป และก็ทีมงานมีการคุยกันเมื่อเอลกุลต้องจากลาทีมไปครับคนที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนเอลกุลได้อย่างดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดครับเป็นเออร์ลิง บราวน์ ฮาลันด์กองหน้าตัวเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ นั่นคือเบอร์หนึ่งเลย จะเอาให้ได้ จะล่าตัวให้ได้ จะทำทุกวิถีทางในการได้ตัวเออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์เข้ามาอยู่กับทีมครับ ซึ่งแน่นอนครับเออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์เป็นนักเตะที่อยู่ในกระแสร้อนแรงที่สุดในขณะนี้ เป็นกองหน้าที่ว่ากันว่าครบเครื่องที่สุดอีกคนหนึ่งครับ ถ้ามองในมุมกองหน้าหมายเลขเก้าเป็นกองหน้าอาชีพ นอกเหนือจากโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้หรือจะเป็นแฮร์รี่เคน ก็ต้องเป็นเออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์นี่นะครับที่ ครบเครื่องเรื่องต้มยำมากที่สุดแล้ว และก็แน่นอนครับถ้าหากเรือใบสีฟ้าจะหาตัวนักเตะ ที่การันตีการยิงประตู มีความครบเครื่องในตัวเอง มีความอันตรายในเรื่องของกรอบเขตโทษ สิบแปด หลา ร้ายกาจทั้งลูกกลางอากาศและลูกบนพื้น แล้วถ้าจะทุ่มจริงๆ แล้วเป็นเกรด A จริงๆ นักเตะคุณภาพจริงๆ อายุการใช้งานแบบยาวๆ ใช้เหมือนเอลกุลนะครับที่ใช้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เรื่อยมาถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันต้องเป็นเออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์นี่แหละครับ เพราะว่าอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ถ้าเซ็นสัญญาระยะยาวอยู่กันยาวๆ ช่วยกันโกยความสำเร็จอย่างต่อเนื่องตลอดทุกปีทุกซีซั่นทุกฤดูกาล เออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์คือตัวที่ตอบโจทย์ที่สุดครับ ซึ่งทางบอร์ดบริหารของซิตี้กับทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับผงกหัวเห็นด้วยมองในทิศทางตรงกันว่ามันต้องเริ่มจากตอนนี้สำหรับการที่จะมีการถ่ายน้ำมันเครื่อง การผลัดใบตัวนักเตะที่กำลังที่จะโรยราลงไป เอลกุลคือหนึ่งในนักเตะที่ถูกผ่องถ่ายไปแล้ว ต่อมาจะเป็นแฟร์นันดินโญ่ซึ่งเป็นผู้เล่นกำลังหมดสัญญา และอาจจะไม่มีทีท่าว่าจะต่อสัญญาเพิ่มเติม เท่านั้นไม่พอนะครับ ตัวนักเตะรายอื่นๆ เข้าสู่ในหลักสามแล้ว เมื่อใดที่ตัวหลักตัว key man นะครับกำลังเข้าสู่ในวัยย่าง สามสิบ ไม่ว่าจะเป็นเควินเดอบรอยอิลคายกูโดกัน ริยาดมาเรสเนี่ยคือสัญญาณเตือนของทางแมนซิตี้เลยว่ามันต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้สำหรับหาตัวแทนตัวแทนที่เหมาะสม มันจะได้มีความสมดุลซึ่งกันและกันครับ มันก็เลยทำให้บอร์ดบริหารของซิตี้และตัวเป๊ปเนี่ยมองไปที่เออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์และเท่านั้นไม่พอนะครับ นอกเหนือจากเออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์แล้ว ยังมีแจ็ค กรีลิชอยู่ในโผอยู่ใน list รายชื่อด้วยนะครับ เห็นว่าทางเทเลกราฟเนี่ยเขาบอกว่าแมนซิตี้ วางเงินลงทุนในตลาดรอบนี้นะครับอยู่ที่ สองร้อย ล้านปอนด์ สองร้อย ล้านปอนด์กับการนำผู้เล่นระดับคุณภาพอายุไม่เยอะอย่างบรอส ฮาแลนด์แล้วก็แจ็ค กรีลิชเข้ามาร่วมทีม เพื่อเป็นการทดแทนบรรดารุ่นพี่ที่จากไป อย่างเช่นเฟร์นันดินโญ่หรือเอลกุน ทีนี้ในเคสของเออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์ครับ เรื่องของเงินเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ปัญหาของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เพราะว่าซิตี้เป็นทีมที่มีเงินอยู่แล้ว แต่ปัญหาของซิตี้ก็คือพวกเขาจะยอมจ่าย ในราคาค่าตัว หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านปอนด์ให้กับเออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์ หรือเปล่า ตัวนี้น่าสนใจครับเพราะว่าที่ผ่านมาเวลาที่ซิตี้เนี่ยได้มีการลงตลาดการเสริมทัพ พวกเขาจะไม่จ่ายเกินไปกว่าประมาณสักหกสิบล้านปอนด์ประมาณนี้ ขนาดตอนที่คุยกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับ ซิตี้วางค่าตัวแม็กไกวร์เนี่ยอยู่ที่หกสิบห้าล้านปอนด์แต่ตอนนั้นเนี่ยเลสเตอร์เรียกแปดสิบล้านซิตี้ถอยฉากเลยไม่เอารอได้ นะครับสุดท้ายพวกเขาไปได้ตัวเนจานอาเก้สี่สิบล้านไปได้ตัวรูเบนดิอาสประมาณหกสิบและตัวผู้เล่นรายอื่นๆนะครับอยู่ที่หลักๆห้าสิบ สี่สิบ หกสิบประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าต้องไปเอาเออร์ลิง บราท์ฮาแลนด์จริงๆนั่นแสดงให้เห็นชัดเจนนะครับว่าซิตี้บ้าคลั่งพวกเขายอมที่จะทุ่มให้กับนักเตะคนนี้คนเดียวเพราะเชื่อมั่นว่านี่แหละคือกองหน้าระดับโลกคนต่อไปกองหน้าที่ครบเครื่องที่สุดต่อจากแฮร์รี่เคนและโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กองหน้าที่จะทำให้ซิตี้ยิงประตูอย่างเป็นกอบเป็นกำกองหน้าที่จะทำให้ซิตี้หมดห่วงในเรื่องของการทำประตูกองหน้าที่จะทำให้ซิตี้ชนะในทุกๆเกม และเป็นกองหน้าที่จะทำให้ซิตี้คว้าความสำเร็จในทุกรายการที่ซิตี้ร่วมรายการด้วยแต่มันต้องแลกมาด้วยเงินค่าตัวหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ล้านปอนด์ นั่นคือสิ่งที่ซิตี้จะต้องทำให้ได้นอกเหนือจากนั้นครับซิตี้ต้องไปคุยในเรื่องของค่าเหนื่อยเพราะว่าค่าเหนื่อยณตอนนี้ของซิตี้เนี่ยเพดานสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ สามแสน ปอนด์และถ้าเป็นตัวเลขนี้แล้วเออร์ลิง บราท์ฮาแลนด์อยากได้ประมาณสัก สองแสน หรือ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์เนี่ยบอกเลยนะครับว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาของซิตี้เช่นกัน ส่วนในเรื่องเงินกินเปล่าของมิโนไรโอราที่ต้องได้อยู่แล้วสำหรับการดีลในแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาสำหรับซิตี้เช่นกันถ้าหากว่ามันเป็นเงินกินเปล่าที่ไม่ได้เยอะเกินไปสมมติว่าไลโอราของเงินกินเปล่าเนี่ยประมาณสักสิบล้านปอนด์ผมก็เชื่อว่าซิตี้ก็มีแบ่งหน้าเค้กตรงนั้นเอาไว้ให้กับไลโอราอยู่แล้วเป็นค่าเหนื่อยค่าดำเนินการอะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าจะมีปัญหาหรือว่าจะเป็นอุปสรรคที่ทำให้ดีลนี้มันมีความเชื่องช้าเนี่ยก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเป๊ปกับมิโนไรโอรานะครับเพราะว่าสองคนนี้ เอาตรงๆนะครับไม่กินเส้นครับ กินเกาเหลาซึ่งกันและกันที่ผ่านมานะครับเอเย่นตัวแสบเคยด่ากราดใส่เป๊ป กัวร์ดิโอล่าอย่างหนักเอาไว้ไลโอร่าเคยทะเลาะกับเป๊ปเคยพูดใส่เป๊ปพูดถึงเป๊ปแบบสาดเสียเทเสียต่อหน้าสื่อนะครับประมาณว่าเป็นพวกขี้ขลาดตาขาวเป็นพวกสุนัขลอบกัดอะไรประมาณนี้ แล้วเป๊ปก็เคยตอบโต้ไลโอร่ากลับไปเหมือนกันนะครับบอกว่าไอ้ที่ไลโอร่าพูดมาเนี่ยมันเข้าตัวนะไลโอร่าเนี่ยนะตัวดีหวังแต่ผลประโยชน์เคยเสนอนักเตะที่เขาไม่เอาเอามาให้กับเขาที่ตอนที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มีการแลกโอ้โหน้ำลายกันซึ่งกันและกันสาดไปสาดมาเนี่ยต่อเนื่องนะครับตอนนั้นแต่ว่าเรื่องนี้มันนานมาแล้ว ไลโอร่าก็เคยพูดเอาไว้นะครับบอกว่าปัญหาเดียวที่เขาจะมีการ ส่งนักเตะในความดูแลของเขาเนี่ยไปให้กับซิตี้ก็คือเป๊ป กัวร์ดิโอลาเนี่ยแหละเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเป๊ปมันไม่ดีครับ เขาเองก็ไม่ได้ชอบเป๊ปเป๊ปเองก็ไม่ได้ชอบเขา นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ต้องติดตามต่อว่าถ้าหากว่าแมนซิตี้ต้องการฮาแลนด์จริงๆเป๊ปจะเอายังไงเป๊ปจะคุยกับไลโอร่าหรือเปล่า แต่เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของความเป็นมืออาชีพครับ ต้องอย่าลืมว่า มิโนไลโอร่าคือลูกค้าของเออร์ลิง บรอสฮาแลนด์ ถ้าฮาแลนด์อยากจะไปแมนซิตี้ และเขาคุยกับมิโนไลโอร่าว่าเฮียผมอยากจะไปที่นั่นน่ะเพราะว่าที่นั่นตอบโจทย์ความต้องการของผมเองไม่ว่าจะเป็นทั้งเงินทั้งกล่องทั้งรายได้และความสำเร็จ ผมอยากจะประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุด ซึ่งถ้าฮาแลนด์ได้มีการคุยกับมิโนไรโอร่าผมเชื่อว่าทุกอย่างมันน่าจะ soft ลง แล้วในขณะเดียวกันทางแมนซิตี้ก็ต้องมีการคุยกับทางเป๊ป ว่าแมนซิตี้เนี่ยกับทางเป๊ปเห็นพ้องต้องกันว่าฮาแลนด์คือ ตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในการเป็นตัวแทนของเอลกุนดังนั้นไอ้เรื่องเก่าๆเรื่องที่เคยขัดแย้งกันบาดหมางกันเนี่ยทิ้งเอาไว้อยู่ข้างหลัง จับมือร่วมกันทำงานร่วมกันเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองและขององค์กรนะครับดังนั้นมันเป็นไปได้ที่ทั้งเป๊ปทั้งไลโอร่าจะกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งมองตากันอีกครั้งหนึ่งโอเค อาจจะไม่แบบลึกซึ้งเองคือเพื่อนซีไม่ใช่ แต่ทำเพื่อทีมแมนซิตี้ทำเพื่อองค์กรทำเพื่อนักเตะที่ตัวเองดูแลอยู่ของ มิโนราร่านะครับอันนี้ต้องจับตากันต่อเรื่องของฮาแลนด์แต่ผมเชื่อว่า แมนซิตี้เอาแน่นอน ต่อให้ว่ามันจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ล้านปอนด์ถ้าตัดสินใจแล้วก็ต้องลุยเต็มที่แต่ถ้าไม่ได้เมื่อไหร่นะครับไม่ได้เมื่อไหร่เนี่ยซิตี้พร้อมเบนเข็มทันทีเพราะว่าพวกเขามีเป้าหมายรองนั่นก็คือโรเมลูลูกากูครับโรเมลูลูกากูครับค่าตัวไม่ได้แพงมากเท่ากับเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์แต่ถ้ามองถึงสไตล์ character เป๊ปกับซิตี้ยังชอบเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์มากกว่า ส่วนคำถามที่บอกว่าอ้าวพี่แล้วแฮร์รี่เคนล่ะ ไม่สนใจเหรอสนใจแน่ครับแต่ในเคสของแฮร์รี่เคนเนี่ย มันเป็นการคุยที่ยากมากเพราะว่าถ้าไปคุยกับเดนิเอลเลวีซึ่งเป็นระดับ head ใหญ่ของสเปอร์เนี่ยมันไม่ง่ายครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าการที่สเปอร์จะปล่อยเพชรเม็ดงามหัวใจสำคัญของทีมไปให้กับคู่ต่อสู้เปรียบเสมือนเป็นการยื่นหอกให้ศัตรูครับตรงนี้มันเป็นการเรียกเงินค่าตัวที่สูงที่สุดและเยอะที่สุดเท่าที่สเปอร์เคยมีมาดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับส่วนประเด็นของแจ็คกรีลิชครับให้จับตานะครับเพราะว่านักเตะคนนี้ เป๊ป กวาร์ดิโอลา ซิกิเบรกดิสไตน์และทีมงานของแมนซิตี้ทุกคน ชื่นชอบในสไตล์การเล่นฝีเท้าความสามารถของแจ็คกรีลิชเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่โปรดปรานเลยแล้วก็อยากที่จะให้เข้ามาอยู่กับทีมแล้วก็เป็นตัวตายตัวแทนที่เหมาะสมในเวลาที่เควินเดอบรอยหรืออิลคายกุรกันไม่ได้อยู่กับทีมแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นการสานต่อความสมดุลความลงตัวและเพิ่มความสำเร็จให้กับตัวซิตี้ แต่ปัญหาสำคัญนะครับของตัวแจ็คกรีลิชก็คือ เรื่องของค่าตัวครับ แอสตันวิลล่ายืนกรานครับต่อให้ว่ามีสถานการณ์โควิดแต่วิลล่าบอกว่าไม่มีปัญหา เพราะว่าตัวของพวกเขาเองเนี่ยมีความสมดุลในเรื่องของการเงินพอสมควรครับไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของเม็ดเงินที่โอ้โหขัดสนนู่นนี่นั่นไม่ใช่ยังคงยืนกรานนะครับว่าค่าตัวของแจ็คกรีลิชจะอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์ ถ้าคุณมีตังคุณเอามา แต่ในมุมของซิตี้เนี่ย ไม่ได้มองแจ็คกรีลิชเป็นในหลักหนึ่งร้อยล้านปอนด์ครับจะอยู่ที่ประมาณสักเจ็ดสิบประมาณนี้แต่ไม่รู้ว่าวิลล่าจะยอมหรือเปล่าแต่ดูแล้วไม่น่าจะยอมอย่างไรก็ตามครับซิตี้ยังคงพยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้ตัวทั้งเออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์และแจ็คกรีลิชเข้ามาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ครับจับตาความเคลื่อนไหวของซิตี้ให้ดีๆและบอกเลยนะครับว่าถ้าซิตี้ ได้ตัวเออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์แจ็คกรีลิชเข้ามา บ้านแตกครับ กองหน้าเนี่ยโอ้โหฮาแลนด์นี่การันตีอยู่แล้วและคุณได้ทั้งสเตอร์ลิงมาเรสบาร์โนซินบาฟิลโฟเดนเควินเดอบรอยอิลคายกุรกันคอยเปิดคอยป้อนให้เท่านั้นไม่พอนะครับถ้าได้ตัวแจ็คกรีลิชบอกเลยนะครับบ้านแตกครับ ไม่ต้องอยู่กันละฮะพรีเมียร์ลีกครับสะเทือนกันทั้งประเทศเลยทีเดียวรวมไปถึงพวกยุโรปด้วยเช่นกันนะครับ เรื่องของซิตี้ มีเท่านี้ มาถึงประเด็นของ Dream Team Everton กันบ้าง Dream Team Everton ครับบอกเลยนะครับว่าซัมเมอร์นี้จะเป็นซัมเมอร์ที่มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นของเอเวอร์ตัน ตามข่าวออกมาบอกว่าคาร์โล อันเชล็อตติครับมีการคุยกับทางบอร์ดบริหาร เรื่องถึงการเสริมทัพสำหรับซัมเมอร์นี้บอร์ดบริหารไฟเขียวนะครับบอกว่าอันเช่อยากได้ใครขอให้บอกเดี๋ยวพวกเขาจะเดินเรื่องให้ทันที และหนึ่งในนั้นนะครับที่อันเช่ต้องการจะได้คือคาลิดูคูลิบาลีอันนี้ชัดเจนครับว่าอันเช่ต้องการได้จริง เพื่อที่เป็นการขันน็อตแนวรับทำให้โครงสร้างในหลังบ้านมีความแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมยิ่งถ้าโครงสร้างในจุดสำคัญนะครับมีความแข็งแกร่ง ส่วนประกอบอื่นๆก็จะดีตามนะครับนี่คือโปรเจกต์สำคัญของอันเชลติครับโดยที่ว่าคาริดูคูลิบาลีจะเป็นเป้าหมายหลักครับแม้ว่าจะมีข่าวแซมๆเข้ามานะครับบอกว่าลิเวอร์พูลก็ต้องการจะได้ตัวคาริดูคูลิบาลีนะครับหลังจากที่เคยสนใจตอนนั้นราคาแพงไปแต่ตอนนี้นะครับราคาค่าตัวของคูลิบาลีเนี่ยจะต่ำลงมาอยู่ประมาณสักห้าสิบล้านปอนด์ถ้าเป็นตัวเลขนี้เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่จับต้องได้ทั้งฝั่งลิเวอร์พูลก็ดีทั้งฝั่งเอเวอร์ตันก็ดีนะครับลิเวอร์พูลได้เปรียบเอเวอร์ตันอยู่ตรงที่ว่าเป็นทีมที่ใหญ่กว่าและเป็นทีมที่ ลุ้นความสำเร็จได้มากกว่าเอเวอร์ตันอย่างไรก็ตามครับเอเวอร์ตันก็มีจุดได้เปรียบก็คืออันเช่กับคูลิบารีเคยร่วมงานกันมาสิบแปดเดือนรู้ไส้รู้พุงมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันนะครับดังนั้น ตรงนี้นะจะเป็นจุดสำคัญเลยที่ทำให้เอเวอร์ตันสามารถโน้มน้าวจิตใจแล้วก็ดึงตัวคูลิบารีเข้ามาร่วมทีมได้ Dream Team ของเอเวอร์ตันครับมีใครบ้างแน่นอนครับ เราไปมองที่ผู้รักษาประตูกันก่อน ผู้รักษาประตูไม่พ้นจอร์แดนพิกฟอร์ดยังคงเป็นมือหนึ่งในใจของอันเชลติส่วนมือสองครับเป็นโรบินโอเซนครับที่อันเช่ก็ยังต้องการให้โรบินโอเซนเป็นมือสองเหมือนเดิมส่วนมือสามอันนี้ชัดเจนแล้วครับว่าเป็นเจ้าเวอร์จิเนียที่โชว์ฟอร์มได้ดีแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับอันเช่ได้ตอนที่ทั้งพิกฟอร์ดกับโรบินโอเซนไม่อยู่ทีนี้ขยับมาที่แบ็คขวา แบ็คขวาเนี่ยว่ากันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันครับหลังจากที่เชมัสโกแมนโรยราลงไปแล้วแบ็คขวาเอเวอร์ตันจะไปเอาใครครับชื่อแรกเลยครับก็คือแม็กซ์แอรอนเป็นแบ็คขวาจอมบุกของทางนอริชซิตี้ทางมาเซลแบรนด์ครับซึ่งเป็น ซี อี โอ ผอ.กีฬานะครับของทางเอเวอร์ตันเขายืนยันเลยนะครับว่าแม็กซ์แอรอนเป็นเป้าหมายหลักเลย และฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวที่น่าเชื่อถือได้ก็บอกว่าเอเวอร์ตันสนใจจริงครับและพยายามที่จะเดินหน้าเจรจากับทางนอริชซิตี้เพื่อเอาตัวแม็กซ์แอรอนเข้ามาเป็นตัวแทนในระยะยาวของเชมัสโกแมน และถ้าได้มาจริงบอกเลยนะครับว่าเกาถูกที่คันครับแต่ถ้าไม่ได้แม็กซ์แอรอนยังมีอีกสองตัวเลือกครับนั่นก็คือทาริกแลมตี้ของไบรตันครับซึ่งเป็นตัวเล็กๆแต่ว่าจี๊ดมากและรวมไปถึงเดียโก้ดาโลแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับด้านซ้ายเหมือนเดิมครับลูกาดีนโดยมีเบนกอดฟรีนะครับเป็นตัวเลือกเบอร์รองในกรณีที่ว่าลูกาดีนไม่อยู่ในสนามนะครับส่วนนิวเอ็นคอนคูจะถูกปล่อยออกไปเซนเตอร์ครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับคาริดูคูลิบาลีคือคนแรกเลยที่อันเช่จะเอามาให้ได้เพื่อเป็นเสาหลักและเล่นร่วมกับไมเคิลคีนและรวมไปถึงเบนกอดฟรีโดยมีเมสันโฮเกตเป็นกองหลังหมายเลขสี่ในขณะที่เยอรี่มีน่าตกเป็นข่าวหนาหูเลยนะครับว่าเขาจะถูกปล่อยออกไปไอ้ตรงเนี้ยแฟนบอลเอเวอร์ตันเสียดายนะครับเพราะว่าเยอรี่มีน่า มีความโดดเด่นในเรื่องของสภาพร่างกายลูกกลางอากาศและการดันขึ้นไปหม่งทำประตูได้แต่สิ่งที่เขาผิดพลาดก็คือในเรื่องของความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนำไปสู่การเสียประตูตรงนี้อันชีอาจจะมองเห็นและจะมีการปล่อยและนำมาซึ่งคาริดูคูลิบารีในซัมเมอร์นี้อันนี้จับตาดูครับว่าจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าแดนกลางครับ Dream Team ของเอเวอร์ตันในปีหน้าคือใครแดนกลางนะครับในระบบการเล่น สี่ สาม สาม มีอลันกองกลางตัวรับชัดเจนอยู่แล้วครับไม่มีใครจะแย่งตัวจริงจากเขาไปได้เพราะว่าเขาสำคัญที่สุดเลย ต่อมาครับมิดฟิลด์พึ่งงานครับคือ อับดุลไลดูกูเร่ยังคงเหมือนเดิมครับแล้วก็อีกคนนึงครับไม่ใช่อันเดรโกเมสไม่ใช่ทอมเดวิสแต่เป็นชองฟิลิปชิบาแมงครับเอเวอร์ตันซื้อมาจากไมล์ยี่สิบห้า ล้านปอนด์แต่ไม่ได้ใช้เพราะเจ็บยาวตลอดทั้งปีแต่ซัมเมอร์นี้เริ่มที่จะกลับมาฟื้นคืนชีพแล้วและอันเช่มองว่าชองฟิลิปชิบาแมงจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในแผงมิดฟิลด์ครับโดยที่อันเดรโกเมสกับทอมเดวิสจะเป็นตัวเลือกสำรองส่วนข้างหน้าครับยังเป็นตัวเดิมๆครับฮาเมส โรดริเกซโดมินิกคอลเวิร์ตเลวินและ ริชาร์เลซอนครับโดยที่ว่าอันเช่จะพยายามรั้งตัวโดมินิกคอลเวิร์ตเลวินเอาไว้อยู่กับทีมต่อไปให้ได้ครับแล้วก็ประสานงานร่วมกับฮาเมส โรดริเกซแล้วก็ริชาร์ลิซอนส่วนตัวเลือกรายอื่นๆนะครับที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นชื่อของลูคัสบาสเกต วิงแบ็กของทางเรอัลมาดริดซาซาคาลาซิสครับซึ่งเป็นกองหน้าของสตุ๊ตการ์ดก็อยู่ในโผเรดาร์ของเอเวอร์ตันเหมือนกันในการที่จะดึงตัวเข้ามานะครับดังนั้นติดตามต่อนะครับว่าเอเวอร์ตันจะได้ใครจะได้แม็กซ์อารอนไหมคูลิบารีหรือเปล่าจะเป็นซาซาคาลาซิสไหมนะครับหรือจะเป็นลูคัสบาสเกสหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูหรือจะเป็นอิสโก้ครับต้องรอดูเช่นกันแต่ว่า Dream Team สิบเอ็ดตัวจริงผมถือว่าน่าสนใจมากๆสำหรับเอเวอร์ตันนะครับคิดเห็นกันอย่างไรอย่าลืมส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการ support ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ